โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า One Fruit Simulator นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแมปนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นแมปแนว One Piece ผสมแนว Simulator นะพี่ครับพี่ครับทำไมพี่แต่งตัวแปลกๆครับ อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ มันเป็น ไอ ดี ของคนอื่นนะ ผมยืมเข้ามานะครับนะ ก็ก็กูขี้เกียจฟาร์มอะทำไมอะ <laughs> อะไรซึ่ง ไอ ดี นี้ก็คือเลเวลตันแล้วนะ เลเวลตันเกมนี้นะสองร้อยนะครับ อ่า แม่งโคตรโหดเลยยิงตันได้ไงวะ โอเค เอาล่ะ ก่อนเราจะไปดูคลิปกันนะครับนะเราก็มาศึกษาพวกหน้า ยู ไอ ก่อนแล้วกันว่าหน้า ยู ไอ เกมนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านซ้ายล่างก็มีผู้เลเวลนะ แล้วก็เลือดมัน นั่นเลือดปะวะ เออเลือด เลือด แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรวะล่างสีฟ้า ผมรู้มันคืออะไรนะ mana หรือเปล่า น่า น่าจะเป็น mana อันนี้เป็นตังค์ที่ตามเป็นล้านเลย โคตรโหดเหี้ยโอเคไปคือหน้าเมนูนะครับ อันนี้คือแอตตี้ อันนี้คือแอตตี้นะครับ อันนี้ อ่า อันนี้คือเรือ เสกเรือได้ เอา เอาไม่มีเรือหรือว่าต้องซื้อวะ เจ้าของดีไม่ซื้อไว้เหรอ แล้วมันซื้อเรือไหนอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ สุ่มผลปีศาจไว้ก่อนละกันนะครับ อันนี้คือกระเป๋ามีอะไรมั่งนะ เฮ้ยผลแสง กินได้ไหม <laughs> กินได้ไหม กินได้ไหม ใช้ได้ไหม เขาไม่ด่าใช่ไหมโอเค อ๋อ ยังไม่ได้กินเหรอ งั้นเราเก็บไว้ก่อนละกันนะก็เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าของจะด่ากูนะ โอเค เก็บไว้ก่อนละกันนะ ยังยังยังไม่กินละกันนะครับนะ เอาละ อ่า ต่อไปอะไรล่ะ ต่อไป อันนี้คือตั้งค่าโค้ดนะครับ ส่วนโค้ดอันนี้เนี่ยผมก็จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะ นี่มีสี่โค้ดนะ ก็ได้พวก น่าจะได้พวกว่า อี พี พวกนี้ข้างข้างๆนี่นะมีปิดเพลงบลาบลานะครับ อันนี้ก็เป็น stack เป็น stack เหรอ โอ้ อะไรวะน่ะเป็นอะไรบ้างนะมีแข็งแกร่งป้องกันผลปีศาจดาบแล้วก็ blah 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 โอ้โอเคต่อไปก็เป็น เอ่อร้านเติมตังค์นะครับ ว้าว game pass ต่างๆนะครับ น่าก็น่าจะหมดแล้วนะ ส่วนเรือ ซื้อเรือไงวะ ถ้าผมซื้อให้เจ้าของดีเขาว่าผมไหมเนี่ย โอ้นี่ไงซื้อเรือได้ด้วย ราคาห้าหมื่น สามแสนเฮ้ยเรา ผมไม่กล้ากดว่ะแต่ราคามันถูกมากเลย ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้ฟาร์มผม ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ยมันฟาร์มตังค์ยากหรือเปล่า ผมเลยไม่อยากกดให้เขานะเดี๋ยวเขาด่ากูนะ <laughs> ให้เขามาซื้อเองดีกว่านะครับนะ โอเคช่างมันเถอะนะครับ ต่อไปก็นั่นนี้น่าจะเป็น quest นะครับ quest level หนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นที่อะไรซื้อดาบ อันนี้โอเคเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการ เอ้ยผมผมจะมาบอกจุดซื้อดาบไม่เองนะครับ อันนี้เป็นจุดซื้อดาบอันแรกเป็นดาบ คาตานะเล่มเดียวนะครับ ส่วนอีก เอ่อคาตานะคู่อันนี้เนี่ยน่าจะไปที่เกาะบากี้นะครับ แต่ว่า ไอ้เกาะบากี้อยู่ไหนวะเออ เกาะบากี้อยู่ไหนวะ เกาะบากี้เกาะบากี้เกาะบาหาแป๊บหนึ่งนะทำไมเขาไม่เก็บผลปีศาจหรอเพราะเก็บไว้ทางไมวะ <laughs> ไอ้เจ้าของไอดีมึงเก็บไว้ทางไมไหนไอ้ผลแสงนี่ไม่กินนะ อยากกินนะแต่เขาจะกลัวเขาด่าเผื่อเขาแบบ เผื่อเขาเก็บไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้ทำอะไรบ้างผมผมไม่แน่ใจว่าผลปีศาจเกมนี้ทำอะไรได้บ้างนะหรือว่าหรือว่าเขาแบบว่าชอบในการว่ายน้ำผมก็ไม่รู้นะ เอาล่ะผมก็ได้ไปถามเจ้าของดีว่าพี่ครับพี่ครับผมสามารถซื้อเรือได้ไหมครับพี่เขาบอกว่าเออซื้อได้น้องซื้อเลยน้องโอเคงั้นพอผมก็ทำการซื้อเรือเรียบร้อยนะครับก็เป็นเรือของมีฮอกนะไอ้มีฮอกแค่เป็นเรือ เอส เอ นะครับผมก็ทำการซื้อไว้แล้วนะอ่าโอเค เจ้าของ ไอ ดี อนุญาตเราก็จัดเลยนะฮะเออกูเก็บไว้น้ำไม่ใช่เป็นไก่เกินเนี้ย <laughs> ขี้เก็บไว้น้ำ โอเค ขึ้นขึ้นยากจังวะโอเคจะมาสอนวิธีการหาเจ้าดาบคู่วันนี้นะครับนะผมก็ได้ไปถามเจ้าของดีแล้วว่าพี่ครับพี่ครับเจ้าเออไอดาบคู่เนี่ยมันหาได้ไงกะปรี้ เขาตอบว่าเออน้องน้องต้องไปเกาะบากี้นะซึ่งเกาะบากี้เนี่ยก็เออหันนะหันไปข้างหน้าตรงไปเลยเดี๋ยวก็เจอเองอะน้อง อ๋อนี่ไงเกาะบากี้ตรงนี้นะครับเกาะบากี้นะก็แค่ตรงมาจากเกาะแรกแค่นี้เจอแล้วถึงแล้ว
ก็เลยบอกว่าโอ้
แค่นี้ก็ถึงแล้วโอเค อ่าจอดไปเลยนะครับ จอด โอเคไป ปุ๊บ ปุ๊บ จุดซื้อเขาบอกว่าอยู่ด้านบนทางขวาของเกาะ ตรงนี้ใช่ไหมนี่ครับเป็นดาบคู่นะ ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับแต่ว่าเราจะไม่ซื้อเพราะว่าเรามีแล้วนะครับนี่นะ อ่ะ ส่วนฮาคิเกาะนะครับเห็นเขาบอกว่าอยู่ตรงเกาะตาหาเรือมันจะเป็นที่ลับแล้วกูกิ้งทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงกิ้งมึงกิ้งไอ้เหี้ยมากินอะไรวะ โอเคก็อยู่ตรงเกาะตาหาเรือก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่โอเคปะ เป็นจุดลับอะ จุดลับตรงไหนวะ เป็นเขาบอกว่าเป็นหินเป็นซอกหินอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเดี๋ยวผมลองหาดูแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ย้ำอีกทีว่าอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะผมยืมเข้ามารีวิวนะครับนะอ่า และเป็นซอกหินซอกหินมันซอกไหนวะไอ้เหี้ย หินไหนวะไม่หินแล้วไม่หินไหนวะหลายหินเลยเกิดตรงนี้ปะเนี่ยมันมีซอกอยู่ชัวร์ โอเคกูมั่วแหละไอ้เหี้ยเชื่อกูมั่วแล้วชัวร์ และเป็นซอกหินตรงนี้ปะ อะไรวะเฮียกูเริ่มมั่วมั่วจัดมั่วจัดมั่วจัดเฮียเชื่อกูมั่วจัด ตรงหินตรงนี้ก็มีหินตรงนั้นก็มีหินไม่หินหมดเลยไม่ได้หิน งั้นเราลองไถแล้วกันมีซอกอยู่เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ตรงไหนเข้าได้มั่งวะ เข้าไม่ได้ ตรงนี้อ่ะเฮ้ย โอเคเจอแล้ว ใช่ไหม เออใช่ด้วยนี่ไงฮาคิเกาะนะครับราคาหนึ่งแสนนะครับ อ่า ส่วนวิธีการเปิดก็ทำการกดตัว ที นะครับ ในคอมนะ กดตัว ที นะ นี่เย้โคตรเท่ เอาล่ะก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ไอ ดี จากเพื่อนของผมละกันนะครับ ที่ให้ยืมมานะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู